สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดภูธาตุเจดีย์ ตำบลหาดเสี้ยว บ้านหาดสูง อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ พระภานุ อนุตตโรนะครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับวัฒนธรรมการลำพวนของไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยครับ กราบนมัสการครับ จะแทนว่าเป็นมาอ้ายแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็น ไหนๆก็เป็นลูกหลานไทยพวนเนาะครับ มาอ้ายครับ น้องอยากจะถามเกี่ยวกับว่าวัฒนธรรมการลำพวนของบ้านเฮานี่ มีหยังเหงอแด่ครับ
ที่ขอเว้าที่มากันเนาะ ลำพวนคำว่าลำพวนนี่ลำตัวนี้เป็นลำลอลิงแปลว่าร้อง ลำพวนพวนก็คือ เชื้อชาติ ที่มาจากเชียงขวาง ก็รวมกันคือลำพวนคือร้องเพลงเป็นภาษาพวนแต่มันก็จะ เป็นคล้ายเกี่ยวกับเพลงฉ่อยของภาคกลางเพลงฉ่อยเพลงน้ำตัดนี่ก็คือการเกี่ยวพาราสีระหว่าง ผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
ก็ทำนองเดิมเปลี่ยนแค่คำร้องคำร้องคือการแสดงไหวพริบของไอ้ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายที่ร้องตอบโต้กัน ลำพวนนี่ก็บ่สามารถบอกได้ว่าเกิดตั้งแต่เมื่อเหลือเพราะว่าปู่ย่าตายายเพิ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ เฮ็ดมาเพิ่นก็เห็นเอ็ดกันมาตามไอ้แต่ก่อนนี่มันบ่มีเหลือเนาะมีแต่ลำพวนเนี่ยร้องเกี่ยวกันร้องว่ากันแดร้อง เปรียบเปรยหั้นแดเลยครับก็ ในลักษณะของ ลำพวนจะ มีลำเรื่อง
ครับ
ลำเรื่องหมายถึงการร้องเป็นเรื่องเรื่องหั้นเรื่องนี้ร้องเรื่องกาบนาฟ้านกาบปาโดไปเลยเงี้ยร้องเป็นเรื่อง แล้วก็ลำเกี้ยวลำเกี้ยวคือเกี้ยวพาราสีระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
เออ
ครับ
ก็ รู้สึกว่าจะมีสองอย่างนี่แหละ ลำพวนนี่นะ ก็เป็นทำนองที่เซอร์ เพิ่นแต่ง เพิ่นแต่งให้เฮากับสำเนียงบ้านเฮาเนี่ยเนาะ สมมุติว่า มันจะมีคำขึ้นต้นก่อน ถ้าก่อนจะฮื้อเนี่ย เพิ่นจะว่า ฟังดีเน้อ สุ่มเฮาสู้เพิ่นฟัน สู้ในที่นี้หมายสู้แปล ภาษาไทยสู้หมายถึงแฟน
ครับ
แฟนบ่แม่นสู้นี่บ่แม่นชู้เด้อชู้บ่แม่นชู้สาวอย่างเงี้ยสู้หมายถึงแฟนคนฮักกันเนี่ยน้องสู้สู้ผู้นั้นสู้ผู้นี้
ครับ
ฟังดีเนอร์สายคอยสู้เพิ่นฟันถ้าเพิ่นธรรมเนียมการร้องนี่เพิ่นก็จิไหว้ครูก่อนออกโตก่อนธรรมดาแหละออกโตว่าสาธุเนอร์พันเตผู้ข้าไหว้พระพุทธจังมาซอยงองงำอย่างเงี้ยเนาะแล้วจังมาถามไทยกันแล้วทำบิดเพิ่นก็ฟังดีเนอร์สุมเฮาเอ้ยสุมเฮาเอ้ย แล้วจังถัดมาจังถ้าว่าเฮาฮักกันแล้วจังไปสู้ฮักคอย สู้เพิ่นฟันฟันฟันในที่นี้ฟันหมายถึงเอาเสื้อเนี่ยมาฟันพันกันเป็นเกลียวหมายถึงว่าฮักกันนะฮักกันนะฟันให้เป็นทำนองเดียวกัน เออประมาณนั้น
ครับ
ลำก็ลำไปเรื่อยๆอ่ะก็พอไหว้ครูแล้วพอเพิ่นก็ไหว้ครูไหว้เผอไหว้มาแล้วก็ถามไปเรื่อยถามกันก็ ถามไปเกี่ยวไปตอบโต้กันมาเรื่อยๆก็จนหมดคำแหละจะมีแคน แคนเนี่ยเป็นตัวประคองเสียงก็คือเป็นเมโลดี้อ่ะเป็นทำนองเสียงเธอทำนองมันจะมีทำนองของแคนอยู่เงี้ยแล้วก็เธอคนร้องเนี่ยเฮากับแคน มันก็จะคล้ายๆภาคอีสานแต่ว่าภาคอีสานเพิ่นเป็นหมอลำนี่ก็ฮ้องหมอลำเหมือนกันแต่ว่าอีสานนี่มันจะเป็นจังหวะไวมันบ่เป็นจังหวะเยินของเขานี่มันเป็นจังหวะเยินจังหวะอ่อนซ้อนคิดถึงความหลัง ก็จะร้องแบบ ยานๆค่อยๆไป ก็เซอ ในโอกาส งานบุญต่างๆเพื่อ
ครับ
เป็นไปอยู่แต่ก่อนนี่มันบ่มีพี่เด้อมันบ่ได้มีเนาะมหรสพบ่ได้มีลิเกพี่เด้อเนาะก็ ลีนงานบวช งานแต่งงานฮื้นบ้านเมือหรือว่ากำคมกำฟ้าเพิ่นก็ลีนเพิ่นว่าถ้าว่าอยู่ละก็ฮ้องมาลมบ่มีพี่เด้อก็มาลีนเกี่ยวพาราสีกัน มันเกิดจากการ เพิ่นไปลงข่วง
ครับ
ข่วงไปถึงลานกว้าง ลานกว้างบ่อนนั้นเนี่ยบ้านนึงอาจจะมีเพิ่นจิฮ้องมาลงข่วงลงข่วงนี่ผู้ชายนี่เพิ่นก็สิจอบเผอมักเผอนี่เพิ่นก็จอบเอาหลัวมาเฮ้อหลัวฟืนนี่เนาะเอามาเฮ้อผู้สาวผู้นั้นก็ดังไฟเสือกลางเป็นวงนี่บ่ดังไฟเสือกลางนี่ก็มาตีนสิ้นอันเดียวกันนี่ แล้วผู้สาว
ครับ
ไอ้บ่าวผู้สาวแต่ก่อนนี่เพิ่นลำกันเป็นเนาะ ก็ลำ ไอ้บ่าวก็ เอาแคนมาเป่าเป่าเป่าลำเซอผู้นั้นลำเซอผู้นี้ถ้าว่าผู้หญิงเพิ่นมัก ก็เพิ่นก็จิลำเซอถ้าผู้หญิงเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นสัญญาเพิ่นก็บ่ตอบโต้พี่เด้อก็ลำเกี่ยวพาราสีกันไป นี่ก็คือ ลำพวน
ครับ แล้วแม่นพิเหลอเป็นสิ่งที่มาอ้ายคิดที่จะอนุรักษ์ลำพวนนี้ไว้ครับ
ก็ ด้วยความที่เห็นมามันเฮาก็เฮาหันยังหันเห็นได้ตอนยังน้อยอ่ะเห็นเพิ่นรำกันรำแล้วก็ด้วยความที่มักนั่นแหละ มักแล้วนี่อยู่ไปอยู่ไป มันเป็นวัฒนธรรมของบ้านเราเนาะแล้วก็มันสิหายไปแล้วมันมีเพื่อสืบสาน ก็ถามว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีพ่อเพลงอยู่ สามสี่คน แล้วก็ถามว่า มันก็บ่มีเผอแล้วบ่มีเผอจนนี้ก็คือว่าถามว่าหายบ่ ก็เกือบหายแล้วล่ะหายแน่นอนแหละมันคงบ่นั่นดอกเพราะว่าหนึ่งคนเป่าแคนนี่
ครับ
มันบ่มี
ครับ
เนาะเพราะว่า ลูกหลานไทพวนที่สิมาสืบมา ไอ้ เรียนเนี่ยมันบ่มี พอเรามาบวชอยู่งี้แล้วมันก็ ที่ไปลำก็เลยมันก็บ่มีคนเป่าแคน
ครับ
จนนี้นี่ ผู้เฒ่าก็เหลืออยู่ ตายงยายน้อม ลุงม้วน ก็เหลือแค่นั้นแหละที่เป็นไทยที่เป็นยุคเก่าเด้ยุคเก่าที่ร้องเพื่อร้องตอบลงกันได้เนี่ย ถ้าสมัยมื้อนี้ก็มีอยู่4-5คนมันก็พอลำได้มันก็พอลำได้แต่ว่าจีลาเพิ่นมาลำม่วนคือแต่ก่อนลำเกี้ยวพาราสีนี่มันก็เป็นไปบ่ได้แล้วอีกอย่าง บริบทบ้านเราคือหนึ่ง ผู้น้อยผู้เยอเพิ่นก็บ่ค่อยได้สนใจแล้วเพิ่นก็สิออกไปทางไทยหลายเนาะ บ่แค่ภาษาปะเขาเองนี่ก็บ่ค่อยจะปะกันแล้วอาจจะปะไปทางไทยซะหลาย
ครับ
เพราะว่าลำพวนนี่มันทำนองภาษาการลำพวนคือภาษาการส่วนมากเพิ่นจะเปรียบเปยอ่ะเพิ่นจะบ่ได้ว่ากันตรงๆตรงๆก็มีแด่แต่ว่าน้อยส่วนมากเพิ่นจะเปรียบเปย ถ้าคน ปะภาษาพวนบ่ได้ถึงปะขนาดคนปะได้เวลาเพิ่นลำยังบ่เข้าเจอเลยมันต้องตั้งเจอฟังเพราะว่ามันเหมือน การร้อยกรองหรือวรรณคดีอะที่มันเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งอะภาษาไทยแต่ว่าแปลไทยเป็นไทยอะอันนี้ภาษาลาวแปลลาวเป็นลาวอีกเทื่อหนึ่งมันถึงจะฟังออก
ครับ
เออ
ครับ
มันก็เลย ด้วยทำนองมันเยินแดแล้วก็ภาษาแดมันก็เอ็ดเธอหายไปตาม กาลเวลา เนาะแล้วก็ทีนี้มันก็มีเพลงยุคเพลงมือขึ้นมาเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงเนี่ยอันนี้มูนี้มันม่วนก่อนเนาะตีกลมตีกลองร้องเพลงเฮฮากันมันม่วนกว่า อันนี้นี่เจ้าต้อง มีแค้นหนึ่งเต้าหรือหนึ่งว่าห้องหนึ่งดวง เป่าแล้วผู้ชายนั่งล้อมวง แล้วผู้ฟังก็นั่งนั่งเนี่ยนั่งล้อมวง ล้อมวงฟังตั้งเจอฟังจะเงียบจะเงียบฟังแค่ว่าฟังพอฟังแต่ก่อนมันก็บ่ได้บ่ค่อยมีมันก็จะฟัง ฟังแล้วเพิ่นก็รู้จักกันเองเนาะรู้จักกันเองว่า ความลำเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเพิ่นจะแปลได้โดยอัตโนมัติเลยผู้เฒ่าแต่ก่อนนะก็เลยเอเธอร์ในยุคนั้นมันม่วน พอยุคต่อมาแล้วมีเพลงลูกทุ่งมีพี่เหลือเข้ามามันก็เริ่มค่อยบ่ค่อยเอาค่อยเอาจนเกือบจะสูญไป เราก็มีแค่หน้าที่ เก็บข้อมูลในเรื่องของ เนื้อร้องเนื้อร้อง เนื้อร้องทำนอง ก็ ทำนองแคนทำนองเนื้อร้องเนี่ย วิดีโอที่เก่าที่สุดก็มีอยู่ สองสามไฟล์ ที่เป็นลำพวนนี่ได้
ครับ
ก็มีตัวอย่างเท่านั้นแหละเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นเคยอัดไว้แล้วนี่มันสืบบ่ได้ว่าเพิ่นเอาไปไว้เกิน ก็หมดแหละ
ครับ แล้วมาอาอยากฝากถึงไทยพวนบ้านเฮาคนรุ่นเมอที่อยากอนุรักษ์ การลำพวนนี่อยากฝากไว้อย่างว่าอย่างไรแด่ครับ
ถามว่าการลำพวนเนี่ย มันเดี๋ยวเนี้ย มันเหมือน มันหายไปแล้วล่ะมันบ่มีแล้วล่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกเนาะ คนร้องก็บ่มีคนฟังก็บ่มีอ่ะ ก็อาจจะเอาไปร้องรำกันได้ประมาณสัก5
ครับ
นาที10 นาทีประมาณนั้นถ้าจะรีเป็นชั่วโมงเป็นห้ามคืนเนี่ยมันคงบ่ได้แหละ แค่แต่ว่าก็อย่าเพราะว่า อย่าฝะเรื่องนั้นมากกว่าเรื่องถ้าเป็นลูกหลานไทยพวนเนี่ยอย่าปะเฮอตั้งแต่พ่อแม่กูแหละ เรื่องการปะการเว้าการจากับลูกกับหลานกับเสี่ยว เพื่อปะภาษาพวน อันเนี้ย
ครับ
ถ้า พอลูกหลานเขาบ่ปะภาษาพวนแล้ววัฒนธรรมต่างๆมันก็จะสูญหายไปเพราะภาษาเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
ทุกอย่าง ศิลปวัฒนธรรมของไทยพวนนี่มันอยู่ที่ภาษาถ้าปะภาษาไว้แล้วจีมาหัด อาสู่ขวัญหัดเทศมหาชาติหัดลำพวนเนี่ยมันหัดบ่ได้ดอก
ครับ
เพราะว่า ท่านท้องสำเนียงถิ่นถิ่นหรือถิ่นนั้น
ครับ
ก็อยากให้ พ่อแม่ลูกหลานพ่อแม่เนาะพ่อแม่ช่วยกัน หัดลูกปะภาษาลาวไว้หลายๆมันถึงจะบ่หาย ถึงถ้า มันน่าอายได้ถ้า อยู่เนี่ยหมู่ไอ ตำบลเนี่ยเป็นตำบลไทยพวนตำบลไทยพวนที่เป็นภาษาลาวเนาะลาวไทยพวนมาจากเชียงขวางเนี่ยถามว่าปะกันได้บ่ปะบ่ได้เนี่ย มันก็น่าอายเนาะ
ครับ
แล้วจากนี้นี่มันก็เริ่มเฮา เป็นไทยก็หลายแล้วเนี่ยรุ่นหลังน้อยๆอย่างนี้เนี่ยอย่างโจรุ่นนี้เนี่ยมันบ่มีเด้อปะบ่
ครับ
มีแต่คนเสียปะได้อะ
ครับ
บ้านไออย่างรุ่นนี้นี่ก็ถือว่าน่าจะเกือบรุ่นสุดท้ายแล้วที่ปะไทยพวนนะเพราะแต่ก่อนนี่จำได้ว่า เรียนโรงเรียนสูงเนี่ย หมูนี่ปะภาษาไทยพวนมาแล้วเพิ่นฮ้องภาษาลาวปะภาษาลาวหมดเด้อถ้าบ้านเลยจี มา อยู่ในหมู่เดียวกันเนี่ย มันต้องมาบ้านคนไทยเนี่ยมันเฮาเนี่ยมันก็ต้องหัดปะภาษาลาวเด้อ
ครับ
ความเข้มแข็งตรงนั้นอ่ะคือว่าบ่ยอมปะภาษาไทยอ่ะ เดี๋ยวนี้นี่เขาไทยมาเที่ยวปะไทยซื้อเขาก่อนที่เหลือเนี่ยมันก็ จะซึมซับของ ไอ้ไทยพวนไอ้ของภาษาไทยไว้หลายถ้าอย่างบ้านเฮาอย่างตอนนี้เนี่ยเฮาปะเนี่ยมันก็บ่ได้ถือว่าเป็นไทยพวนแท้
ครับ
สำเนียงเป็นลาวแต่ว่าคำพูดเนี่ยมันเป็นไทยเห็นปะ
ครับ
เอาคำพูดไทยเนี่ยมาเซอร์ มากกว่า ก็ยังดีถ้าคิดในทางแง่ดีก็คือว่า
ครับ
บ้านเรายังมีอยู่ ยังมีอยู่ที่ยิ่งวิดีโอเนี่ยเขาก็อัดไว้หมดละแต่ว่าถ้าลูกหลานเผลอที่สนเจออยากจะหัดลำพวนแท้ๆนี่ก็มาหาได้ก็
ครับ
สอนได้ ถ้าเป็นคนไทยก็ถ้าคนไทยนี่มันก็จะต้องเซอร์ความพยายามหน่อยนึงแหละ เพราะว่าหนึ่ง
ครับ
เรื่องภาษาสองเรื่องสำเนียงแล้วจังจะเข้าสู่ลำพวนได้
ครับ
ทุกที่อ่ะถ้าจีไปซ้อหรือว่าจีไปร้องหมอลำก็ต้องปะภาษาบ้านเพื่อนได้ก่อน
ครับ
เห็นปะมันถึงจะเข้าสู่ไออันนั้นเพื่อนได้เพื่อนห้องสำเนียง อาจจะลิ้นได้แต่สำเนียงบ่ได้ร้องได้แต่สำเนียงบ่ได้เนี่ย ประมาณนั้นครับ
ครับ
นี่เลยบ่
ครับเดี๋ยวอันต่อไป